นะครับ
ครับเฟสหนึ่งเลยครับ เฟสหนึ่งมัน3 ปีอ่ะ
3 ปีครับ
ครับ 3 ปีครับ
3ปีโอเคครับ
4.1
เอา5 ปีเลย
สี่ ปล่อยที่สัตว์ป่าเขตนี้มันแบบพร้อมเลยก็หา
เออสัตว์ป่าหลังหัวสัตว์น้ำ
อันนี้อาจจะไป
เออป่าป่าอยู่นี่
เฟสสุดท้ายแล้วครับ
เนี่ยขอเป็นสุดท้ายดีกว่าเนาะ
เฟสสุดท้ายครับ
ศูนย์แหล่งเรียนรู้ก็เช่นกันนะครับผมว่า
ศูนย์แรงเรียนรู้ก็น่าจะเป็นเฟสที่3
เฟสที่3เนาะน่าจะมีต้นไม้ต้นอย่างเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสัตว์ป่าเชิงนิเวศนี่ ตอนนี้
เป็นเฟสหนึ่งก็คือเนี่ยครับก็คือโมเดลเนี่ยครับโมเดลตรงนี้แต่ว่ามันจะเป็นโครงการคือ เพราะว่ามันจะต้องไปสอดคล้องกับภารกิจหลักของหน่วยงานครับมันถึง
ครับโอเคครับ
มาถึงเลยกลายเป็นโครงการนี้ครับ
อันเขาก็ทำ ปีแรกเลยเนาะชุดแรกเลยเนาะ
ครับเฟสแรกเลยครับ
ครับ ครับ 6.6 นะครับ โครงการปลูกป่าเพิ่มความหลากหลายด้านอาหาร
อันนี้ ขอเป็นเฟสหนึ่งเฟสสอง
สองเฟสนะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณ5 ปีแรก
ครับเพราะว่าจะใจภัยทั้งเป็นไม้เบิกน้ำแล้วก็เป็นไม้ที่ใจประโยชน์ได้เร็วนะครับและเขาก็จะต้องเอามาใจในภารกิจของเขาด้วย
แผนที่สี่
ครับ
แผนที่สี่ครับอาจารย์ โครงการสำรวจข้อมูลพื้นฐานการใช้ทรัพยากรในพื้นที่นี่น่าจะครบ
เฟสหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
หนึ่งสองสามสี่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะได้ครอบคลุมหมดครับ
ครับ 4.1ครับ
4.1 P 4.1ครบทั้งสี่เฟสแล้วครับ โครงการจัดทำแนวปฏิบัติการ ใช้ทรัพยากรในพื้นที่อันนี้ หมายถึง
เหมือนกับที่อธิบายไว้ตะกี้นะครับว่าเขาจะขอว่าตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ปีนี้มาฮื้อปี
อ๋อการบริหารจัดการพื้นที่
ครับ
อันนี้ หมอว่าได้เพราะว่ามันจะต้องมีเนี่ย
ครับจัดการ พื้นที่ใช้ประโยชน์นี่เนาะครับ
อ่า
อ่า เส้นทางนี่ขอเป็น3 4แล้วครับ
นี่เป็นปี3ปี4
แต่เขาก็จะเริ่มทำเป็นเส้นทางสำหรับ
ธรรมดา
เป็นเส้นทางสำหรับเหมือนกับว่าเบิกน้ำมาอย่างไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเขาจะของบประมาณในเรื่อง
ง่ายๆเดี๋ยวกัน
ครับครับ
ของการ
พื้นที่นี่กัน
ทำเส้นทางถาวรก็คงจะเป็นเฟสหลังๆนู้นนะครับ
4.4
ผม
อันนี้น่าจะ
ขออนุญาตย้อนแย้ง ไอ โครงการที่3เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากของเรามันเป็นพื้นที่น้ำผมเคยเสนอไปสมัยแรกเลยนะครับเขาจ้างผมสำรวจแล้วทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติในหนองเนี่ยปรากฏว่าอาจารย์ม.พะเยาบอกว่าบอกคุ้มค่าการลงทุน อันนั้นใช้งบอยู่2 ล้านเนี่ยงบไอ้ศูนย์ไอ้เนี่ยงบสวนรุกขชาติเนี่ยเป็นงบเนเจอร์เทล อาจารย์ม.พะเยาบอกว่าบอกคุ้มทุนเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยผมว่าเอามาไว้แต่เฟสแรกเลยบอกของงบมันจะได้ปีใดโอ้โห ถ้าไปไว้นี่เนี่ยมันตกแล้วตกเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นภารกิจของเขต
ครับ
ถ้าเป็น
ก็ได้ครับ
ที่เขาหมดแจ้งว่าคือเขาสามารถทำได้
อย่าเพิ่งตกเลยนะ
เฟส
ทันทีเลย
เขากำลัง
<laughs>
โครงการธนาคารน้ำ 4.4
ครับ ทำ
ตลอดเลย
ทุกปีนี่อันนี้คือโครงการที่คุณใช้ถามผมตะเกียว่าเขาสามารถที่จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นย่อมเขาก็จะเอาไปแล้วเขาก็จะขอวงนะครับว่าตรงนี้บ่ฮื้อหาเด้อตรงนี้บ่ฮื้อหาตรงนี้ขอความร่วมมือว่า
ทุกปี เขาขอ
เอาไว้ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์กุ้งหอยปูปลาก็คือทำเป็นธนาคารนั่นนะครับ
แผน 4-5 เนาะโครงการสนับสนุนเครือข่ายแล้วครับ วิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เอาทุกปีครับ
ทุกเฟสเนาะ
ครับเพราะว่าเขาก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาจะสร้างเครือข่ายได้
เอาให้เปิดมาส่วนรวมเนาะอันนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับว่าชาวบ้านจะขอพื้นที่มาใจ
ครับผม การใช้พื้นที่การ
ขอปลูกเป็นสวนป่าของชุมชน อันนี้เพื่อขออนุมัติได้ก่อน ในลักษณะเนี้ย เพราะว่าเกิดมีวิสาหกิจชุมชนมาเกี่ยวกับว่าจะทำสวนป่า
ครับ
ให้ชุมชนมันนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ครับ โครงการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม หมายถึง
อันนี้จะเป็นโครงการที่เพราะว่ากำเดียวเขาจะมีการตั้งเครื่อง สูบน้ำนะครับเขาตั้งเครื่องสูบน้ำเขาก็ต้องมาร่วมกันบริหารจัดการน้ำเลยนะครับก็ทำเป็นโครงการไว้เพื่อเหมือนกับที่หัวหน้าหนิงบอกเก้ครับว่ามันจะต้อง
ต้องมีไว้เนาะเพื่อกัน
เอามีไว้ครับ
โครงการขุดลอกตะกอนดิน
ครับ
อันนี้เขาใส่ไว้ทุกเฟสเลยนะครับเนาะบริหารจัดการน้ำนี่เผื่อต้องมีคนถึง
อันนี้ ครับ จัดการน้ำเลยขอให้ครบ10 ปีเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการจัดการน้ำแน่นอน
ครับ ต้องใช้ตลอดปี เพราะว่าเดี๋ยวทางอย่างทางอำเภอเปิดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขาก็ต้อง
ก็มีส่วนร่วมไป
มันมีในแผนแล้วมันก็ดำเนินการไปได้เลยนะครับ
กับขุดลอกตะกอนดิน
อ่า
เฟสสุดท้าย
น่าจะครับเพราะว่าเขาอันนี้ผมมองถึงไอ้ตรงปากน้ำตรงที่ประตูน้ำที่ทำไว้นะครับว่าน้ำจากการเกษตรลงมาเกิดถ้ามันดักตะกอนนะครับถ้าถึง
ใช่ ใช่ใช่
พอถึงเวลาแล้ว มันมีตะกอนแล้วมัน
เราสามารถเอาออกได้เขาต้องขุดลอก
มันเดี๋ยวมันก็เอาออกมาได้เขาก็เลยไปเขียนไว้ว่าโอเค
เขียนไว้เขียนไว้
ครับ
ผมขอใส่ไว้10 ปีเลยไว้บอกเดี๋ยวถ้ามาใส่เฟสสุดท้ายเผื่อมันตื้น
เอาสามกับสี่ก็
มันจะมา
เอามือง่ายง่ายไง
ติดกันอีก
เอามือง่ายง่าย
เขตเอาไปท้ายๆเลยครับเขต 3
เอาสามกับสี่ครับ อาจารย์เอาสามกับสี่ครับอาจารย์
3 4 5 โอเคนะ
แผนที่ห้าครับ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
อย่างตัวนี้เขามัดไว้แต่ละนายกครับ อย่างที่ธนาคารคนป่าปูหอยนี่เขามัดไว้แต่ละสถานที่อะไรพูดแล้วมัด
อ๋อผมว่าจะเอาเรื่องเป็นแผนครับแต่ว่ารายละเอียดนี่เดี๋ยว
มันมากแก่ สำรวจกันครับ พูดเลยผมจะต้องจำ
แผนที่ห้าครับเนาะ โครงการกำหนดพื้นที่เขตบริการ เขตบริการนี่หมายถึง มาเข้าใจ
มันจริงๆจริงๆมันเป็น มันกอไก่มันเป็นหัวหีบครับแต่คือเขตบริหารทั่วไปที่เขาบอกตะกี้นั่นนะครับ
อ๋อ
มัน
เจ้าก็เอาได้ขึ้นแล้ว
เขตบริการ
ครับมันเป็นเขตบริหารครับ
อันนี้ของสำนักงานเป็นไปนะมันก็ครบ 10 ปีนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โครงสร้างความอันนี้ก็ที่เส้นทางธรรมชาติที่นะ พร้อมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เฟสหนึ่งนะข้อ นี่ก็เฟสหนึ่งเฟสแรก
เฟสหนึ่งครับอันนี้เป็นเฟสหนึ่ง
5.2
5.2 เศษ1 5.3 แล้วครับสร้างหอสังเกตการสัตว์ป่า
ขอเป็นเฟสสามครับ
ไก่แต่ว่า เนี่ยมาเอาเศษเฟส2เลยดิ แถมสัก2 ปีก็สร้างตีนั้น
เอาใส่เลยบอก
หอพักไข่เนี่ย
สองสามนี่
ครับ เอาสองสาม
มันจะได้ดึงกระแทกแรงท่องเที่ยวไปในตัว
ครับ
ถ้าตัวไปไว้สุดท้ายกับปวดท้อง มาสักเตี่ยว อันนี้ก้าวขึ้นหออย่างเดียวกับกินแล้วนะเขาแล้วไปแปลงหออยู่หั่นคนพายเรือเข้าขึ้นแค่ต่ำๆเอาไปสร้างกลางปลาไข่ด้วย
ครับ
ก่อสร้างระบบไฟฟ้าพลังงานสะอาดอันนี้ก็ มันทุกปีแล้วครับขอใช้ไว้10 ปีก็แล้วกันครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่เพิ่นอาจจะขอมาที่หลังนะครับเนาะ
ขอทุกปีครับขอทุกปี ครับ
ครับ
ไม่สูง
พัฒนาศูนย์มาเยือนเนี่ยแล้วแต่หัวหน้าเอเนี่ยผมโมโหเรื่องละ
สู้
พัฒนาและเพิ่มพื้นที่กลางเต้นก็ต้องอยู่ที่ เขตเนี่ย
ครับ
ฮะ
รองรับ
จะใช้
ห้ากับหกเอาไว้ไหนครับ
5 6
ถ้าศูนย์บริการ
เอาไว้เฟสแรกๆเลยบอก
นั่นนะกัน
เฟสแรกๆเลยครับเพราะว่าเป็นการอันนี้ถือว่าเดี๋ยวโซนี่เป็นครับ
อันนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าหัวหน้าเอทำเนี่ยมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวผู้มาเยือนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มพื้นที่กลางเต้นเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
เอาเริ่มทำเลยนะครับเนาะ
เริ่มทำนะครับโครงการปรับปรุง
ผมยังไม่เข้าใจว่าแกจะแหล่งมาเยือนเนี่ยเพราะคนมันมานอนเต้นนี่ต้องขออนุญาต
ได้
คือบางทีมันต้องเลี่ยงไปคือมัน
เรื่องบาลีแล้ว
จะเลี่ยงไปว่าคือจริงๆมันก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับเป็นอุทยานไปแจ้งว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับแต่ว่าเขายังมาท่องเที่ยวแต่
อ่า
เอาเป็นผู้มาเยือนก่อน มาแล้วกลับไงผู้มาเยือนมาแล้วกลับไง
อ๋อ
อ่า
เข้าใจแล้ว
อ่า
เข้าใจแล้วเพราะว่าอำนาจแกมันสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวมานอนเหรอ
แต่เนี่ยเรื่องบริการพัฒนาเพิ่มลานกลางเต็นท์อันนี้ก็อีกอย่าง
เอา
เลี่ยงเลี่ยงบาลีเนาะ
หนึ่งครับ
ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้ว นี่จะทำตลอดแล้วเนาะ โครงการเจ็ดเนี่ย
ครับ
ทำตลอดบ่เพราะว่ามันต้องรองรับเพราะว่าเอาการปรับปรุงนี่มันไม่ได้ทำทีเดียวจบหรอก
เอาเจ็ด ทำทุกปีเลยนะครับเนาะ
ปรับทุกปีภูมิทัศน์
ลานนากิจกรรมกลางแจ้ง
12 หมู่2ครับ
ปลูกผักแลก ปลา อันนี้เขาบ่ได้ใช้งบประมาณอย่างนั้นเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกับ
เหมือนกับที่ขอพื้นที่นะครับ
ที่ตะกี้
อันเราก็ใส่ไว้ทั้ง10 ปีแล้วบอกเพราะว่าเขาโหดครับ
ท่านนายกบอกว่าเนี่ยครับก็คือมันจะเป็น โครงการที่เขียนไว้รองรับสำหรับการขอเข้ามาแจ้งพื้นที่สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากจะมาแจ้งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะจัดให้ครับ
เดี๋ยวเข้าใจให้ตรงกันนะว่า ขอใช้นี่ขอใช้ ขอซิปนะ
ครับ
ไม่ใช่ขอซิปในพื้นที่นะเดี๋ยวจะยุ่งนะ
ขอใช้
คือเขตร่วมเนาะ
ครับ
เจ้าความร่วม
ต้องเขียนโครงการร่วมกันมา
เดี๋ยวก็จะมีว่าได้เอกสาร
เพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดได้หรือว่าอาจจะยก
ตัวนี้มันต้องไปอยู่แผนการใช้ประโยชน์ค่ะมันไม่ใช่มาอยู่เรื่องการท่องเที่ยว
แลกปลูกผักแลกป่านี่นะ
ถ้าผมเสริมนิดนึงครับ
โยกไปอยู่แผน
ขออนุญาตครับผมเสริมนิดนึง เพราะว่า อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ โครงการปลูกผักแลกปลาเนี่ย แนวคิดของผมนะครับก็คือจะเป็นโครงการที่ไม่ได้ใจงบรัฐใจงบหลวงนะครับเนาะ ก็ พอดีใส่เข้าไปในแผนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่หลังนะครับเนาะก็อันนี้ก็ เอาตัวไว้ก่อนนะครับ
ตามแผนว่าไงต้องย้ายไปอยู่ไหนครับ
ขอโยก
โยกไปอยู่
การใช้ประโยชน์พื้นที่
การใช้ประโยชน์พื้นที่ที่เหมาะสมกว่า
อยู่ใน
แผนสี่
ย้ายไปแผนสี่
ก็เป็นแค่สี่ แค่นี้เป็น 4.8 เลย ต่อไปครับ พุทธอุทยานครับ
ไปสู่เรื่องของการใช้พื้นที่ค่ะ
พุทธอุทยานเนี่ยเราจะผนวกเอาใช่ไหม
ไหนครับ
ถ้าเขียนไม่ได้แผนทีหลังก็จะผนวกเอาใช่ไหม
อยู่ในพื้นที่ครับ
อยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่ต้องทำแผนไว้สำหรับรองรับการขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับ
น่าจะต้องขยับไปที่แผนสี่ทั้งหมด
ว่าไปอยู่แผนสี่
แผนสี่นะครับ
โครงการที่9ถึง13ครับ ลักษณะของการขอร่วมกันเพื่อเข้ามาใช้ในพื้นที่
เดี๋ยวขอถามโครงการพุทธอุทยานเนี่ย มีพระธรรมศาสตร์
ไม่มีครับ
รูปหัวใจเลยเดี๋ยวไปบินโดรน
รูปหัวใจครับนี่เป็น ครับ
อันนี้ก็150 บาท
มันคือแผนอยู่
150 99
เอาโอเคครับ เติม
9 ถึง 13นี่ทำทุกปีนะครับ10 ปีเนี่ยทำหมดละ เพราะว่าเป็นการสนองเชิงนโยบายหมดเลยแต่ล่องแพเนี่ยมันคงถ้ามันเบ็ดเสร็จมันคงจะต้องล่องแพเนาะ ล่องไหมครับแพนี่ใช้คำว่าแพเนาะไม่ใช่ลากแพนะ มันมีคำจำกัด
ถ่อ
แต่มันเป็นน้ำนิ่ง
มันต้องถ่อครับมันต้องถ่อ
ล่องก็คือเนี่ยมันติดคำว่าล่องแพ มันใช้เรือ ลาก
ถ้าถ่อนี่
เรือทอ
ถ้าถ่อนี่คือมะนาวที่
ไม่
สาว
ที่เรา ไม่ไปลำขนาดไหนมันจะไปทออยู่ ถ้าแต่ก่อนได้กันนะพี่หลวงพ่อแต่ก่อนนี่ไม่คนสัตลีนี่เป็นไม้งามทอวืดวืดวืดเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันจะเอาอะไรไปทอ
มันก็ใจ
ก็คืออันนี้เป็น
ใจเรือ
เรือหางลง เรือหาง
น้ำไปลึกเลยครับเอาลงเลย
เอาขออนุญาตเอาไว้ในแผนก็แล้วกัน
เอาไว้ในแผนแล้ว
เอาแก้ปัญหา
ตัวนั้นค่อยมาว่ากันครับ
ว่าวิธีการ
จะลากจะทอเขาว่า
เขาว่า
เอาไว้ในแผนก่อน
หลังจากที่เห็นภาพหลังจากที่เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นและนี่ก็คือเขียนเอาไว้
ถ้าหลอก
กลัวมันตก
ไม่ถอด
การลอยแพ
เอาไว้อันนี้ถือว่าเอาไว้ในเฟส 2
ขอให้มันฟื้นฟูก่อนค่อยมาถอน คือตอนนี้ถอไปก็ทอด
สำหรับโครงการที่13นี่ก็คือโครงการเพิ่มเติมของทางอำเภอครับโครงการนโยบายของอำเภอนะครับคือว่า โครงการรักหนองเลงทรายตามศาสตร์พระราชาคือจะคุยกันถึงเรื่องของดินน้ำปลานะครับก็คือในเรื่องของดินน้ำปลาเนี่ยแล้วขึ้นดิน เพื่อให้มีน้ำแล้วจะ เป็นปลาครับ อยู่ ย้ายไปแผน4หมดใช่ไหมครับ
9 ถึง 13เลยเจ้า
9 ถึง 13ครับ
ได้รู้ว่าวิ่งเลย วิ่งในพื้นที่วิ่งนอกพื้นที่
ในนี่จ้ะ ก็ประมาณขออนุญาตทางหาร วิ่งตลอด
เราใส่ในแผน เราใส่เป็นนันทนาการ เป็นชั่วคราว วิ่ง Run for Green ที่จะมีเร็วๆเนี่ย เราต้องใส่ไว้ในแผน
อะไรอ่ะ
วิ่งของนายอำเภอเนี่ย
วิ่งรอบเกาะเนี่ยครับ
โอ้ถ้าแกอยู่แกจะวิ่งทุกปีแหละ
มันเป็นจำเป็นก็ได้ก็
เราต้องใส่ก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอเป็นกิจกรรม
ครับมันเป็นกิจกรรมที่สามารถ
เป็นข้างคาว
เป็นค้างคาวนะครับ
ไปที่นี่ อันนี้เอาหน้ามาหน้าเต็มๆเลยมา ได้เลย
สบายที่แล้วที่มีการสอบคิดว่า
13
เอาครับครับ67ครับ
โอ้ยอยากมาโอ้โหนะเอาเลยรู้นะ
หมดเลย
เอาเลยนะ
6ก่อนครับ67
ข้อมูลชุมชนที่เราอยาก
ทุกปีนะ หรือว่าทุก2 ปีข้อมูลชุมชน5 ปี 3 ปี
เอาไป66กับ74
อะไรครับอะไร
สลับ
เอา P1
1
1กับ3ครับ
1เฟส 1กับเฟส 3นะ
ครับ
ประวัติของเรือนไฟ
สืบทานประวัติหนองเล็งทรายอันนี้เป็นเฟสแรกครับเอาทำเฟสแรกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ เราได้ทำมาเกือบประมาณสัก 85% แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่เผยแพร่ ครับก็มีเนี่ยครับก็ยอชายก็ทีมปราชญ์ชาวบ้านครับนี่ โครงการศึกษาพืชอาหารและพืชสมุนไพร ครับอันนี้เขาจะ ต้องทำตั้งแต่เฟสหนึ่งเลยครับเพื่อที่เขาจะได้ มีเป้าหมายในการฟื้นฟู